สบายดี LT Vision รัฐมนตรีลาวชี้กฎหมายหนุนความปลอดภัยเขื่อนจำเป็นในลาว ท่านดาวงศ์พรแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ ระบุครับว่าสปป.ลาวจำเป็นต้องออกกฎหมายเพื่อรองรับความปลอดภัยของเขื่อน อันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามบรรลุการพัฒนาพลังงานที่ยั่งยืนในสปป.ลาว ท่านดาวงศ์ได้กล่าวระหว่างแถลงต่อสภาแห่งชาติลาวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าสปป.ลาวมีกฎระเบียบและการปฏิบัติในการก่อสร้างและดำเนินโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแต่ไม่มีกฎหมายเกี่ยวข้องกับมาตรการความปลอดภัยโดยเฉพาะ โดยหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์ได้อ้างอิงคำพูดของท่านดาวงระบุครับว่าการขาดแคลนกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการความปลอดภัยของเขื่อนเป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบเขื่อนที่เป็นมาตรฐานเพื่อป้องกันอุบัติเหตุพร้อมเสริมว่ากระบวนการตรวจสอบที่ไม่เพียงพอและไม่มีประสิทธิภาพนั้นมีความเสี่ยงและปัญหานี้ควรได้รับการแก้ไขการพัฒนาทุกด้านซึ่งรวมถึงการสร้างเขื่อนจำเป็นต้องได้รับการกำกับดูแลที่ดีขึ้นผ่านการบังคับใช้กฎหมายอันเข้มงวดขณะกำลังการผลิตที่มีมากขึ้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งควบคู่กับความปลอดภัยและการตรวจสอบเขื่อนกระทรวงพยายามส่งเสริมการจัดการความปลอดภัยเพื่อรองรับการพัฒนาพลังงานน้ำอย่างยั่งยืนหลังเกิดเหตุเขื่อนพังถล่มในแขวงอัตตปือตอนใต้ของลาวเมื่อปี สองพันสิบแปด อันหนึ่งครับเหตุเขื่อนพังถล่มที่โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อยซึ่งอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและพัดพาหมู่บ้านท้ายน้ำ ห้า แห่งทำให้ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยกว่า สี่พัน คนขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านอื่นอีกหลายแห่งต่างได้รับผลกระทบเช่นกัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี